สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆท่านที่เข้ามารับชมนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะคัดเลือกไม้ราคากลางๆนะครับผม แต่ว่าที่มีกอใหญ่ๆก็จะมีบอนสีพระนคร กับบอนสีบับเบิลเรดนะครับผมที่อ่าเป็นต้นใหญ่ไซส์แบบอ่าใหญ่ๆกว่าเพื่อนเลยนะครับผมแต่ว่าวันนี้นะครับมาเริ่มต้นกันที่อ่ากอกำลังแบบสวยๆนะครับ ราคาสามร้อยกว่าบาทก็มีนะครับสำหรับวันนี้นะครับ มาเริ่มต้นกันที่บอนใบแดงๆอย่างเช่นบอนสีนคราชนะครับผมสำหรับบอนสีนคราชหลายๆท่านก็อยากจะได้ราคาเบาๆนะครับผมทุกท่านราคาที่บ่แพงมากนักเพื่อไปเลี้ยงต่อเอาเองนะครับผมนี่ครับกอนี่นะครับผมถือว่าใบมันวาวดีนะครับผมและก็ใบค่อนข้างที่จะเข้มนะครับสำหรับกระถางนี้นะครับผมเป็นไซส์กลางๆนะครับผมจะขายอยู่ที่สามร้อยห้าสิบรวมส่งนะครับผม นี่แต่ละใบของเขานั้นค่อนข้างที่จะ แข็งดีมากๆเลยนะครับมีจำนวนต้นอยู่ที่ ถ้านับรวมหน่อที่กำลังงอกขึ้นด้วยนะครับประมาณ ห้าหก ต้นเลยนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นบอนที่มีหัวนะครับก็จะกลายเป็นไซส์แม่พันธุ์แล้วนะครับผมเลี้ยงไปสักพักนะครับผมไปเปลี่ยนกระถางไปเปลี่ยนกระถางให้มีขนาดใหญ่ขึ้นนะครับผม ตั้งให้โดนแดดสักหน่อยนะครับผม และเพื่อนก็จะเริ่มเติบโตขึ้นไปเป็นกอใหญ่นั่นเองนะครับมาเริ่มต้นกันที่ราคาเบาๆนะครับสำหรับราคากลางๆก็มีนะครับผมค่อยๆดูไปนะครับ แล้วราคาสามร้อยกว่าบาทวันนี้นะครับผมก็จะมีบอนสีฮกหลงนะครับสำหรับบอนสีฮกหลงกระถางนี่นะครับถือว่าเป็นต้นไซส์แม่พันธุ์แล้วนะครับผมเนื่องจากมีการกัดสีชมพูแล้วนะครับผมเพียงแต่ว่ากัดสีอาจจะยังหมดนะครับผมทุกท่านบางใบของเขาก็ยังมีสีเขียวปนอยู่นะครับผมแต่ว่าเป็นบอนที่มีหัวแน่นอนนะครับผมทุกท่านสำหรับกระถางนี้ถือว่าเป็นไซส์แม่พันธุ์นะครับผมกระถางนี้จะขายอยู่ที่สามร้อยห้าสิบ รวมส่งนะครับความสูงประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ เซนนะครับแล้วก็มีจำนวนต้นอยู่ที่ มีจำนวนอยู่ที่ ห้าหก ต้นนะครับเป็นบอนที่มีหัวนะครับอันนี้สามารถที่จะไปขยับเป็นกระถางสิบได้เลยนะครับเพราะว่าตอนนี้เขาใหญ่ล้นกระถางแปดแล้วนะครับ มาต่อกันที่บอนสีฮกหลงกอที่สองนะครับสำหรับกอที่สองนี่จะจำนวนต้นเยอะกว่านะครับผมแล้วก็ การกัดสีพอๆกันนะครับผมทุกท่านนี่กัดเป็นสีชมพูแบบนี้นะครับผมแต่บางใบของเขานะครับผมยังมีสีเขียวข้างๆขอบอยู่นะครับแต่ว่าจำนวนต้นค่อนข้างที่จะหลายนะครับสำหรับกระถางนี้ นี่ครับมีประมาณสิบต้นนะครับรวมทั้งหน่อที่งอกขึ้นมาด้วยนะครับ สี่ร้อยรวมส่งนะครับเอาไปเลี้ยงต่อนะครับไปขยับกระถางให้ใหญ่ขึ้นนะครับ มาชมกันต่อที่ไม้ใบผิวกระถางนี่นะครับผมอันนี้จะเป็นบอนที่คล้ายๆบอนสีมางผิวนะครับผมทุกท่านเนื่องจากต้นแก่ๆของเพิ่นนะครับผมจะมีใบค่อนข้างที่จะม้วนและสวยนะครับสำหรับกระถางนี้คือบอนสีพญาพันวังนะครับผมทุกท่าน เนื่องจากเป็นบอนที่เลี้ยงนอกตู้ทุกกระถางนะครับผมจะอาจจะบ่สูงไปใดนะครับสำหรับกระถางนี้นะครับผมมีจำนวน สี่ห้า ต้นนะครับผมทุกท่าน และก็เป็นใบค่อนข้างที่จะผิวสวยนะครับ นี่ครับต้นแข็งแรงดีมากๆเลยนะครับประมาณห้าต้นนะครับ บอนสีกระถางนี้จะขายอยู่ที่สี่ร้อยรวมส่งนะครับผมสำหรับท่านใดที่อยากได้บอนใบผิวๆนะครับผมสีชมพูสวยๆนะครับ มาต่อกันที่บอนสีเพชรพันล้านนะครับผมสำหรับบอนสีเพชรพันล้านกระถางนี่นะครับผมเป็นต้นที่มีหัวนะครับผมแล้วก็กัดสีมาแบบนี้นะครับผมสำหรับกระถางนี้นะครับมีค่อนข้างที่จะหลายต้นนะครับเป็นฟอร์มไม่สูงมากนักประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ เซนนะครับผมอันนี้เพิ่นเจอฝนหลายนะครับผมเนาะถ้าเจอแดดออกสักหน่อยนะครับผมสีเพิ่นก็จะเข้มขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะว่าเพิ่นมีการกัดสีแบบนี้แล้วนะครับ กระถางนี้มีจำนวนต้นอยู่ที่ ถ้านับรวมหน่อที่งอกขึ้นด้วยนะครับผมประมาณสิบต้นนะครับกระถางนี้จะขายอยู่ที่สี่ร้อยห้าสิบรวมส่งนะครับ ถือว่าเป็นต้นที่ไล่กัดสีมาเพียงแต่ว่าสีอาจจะยังไม่เข้มเท่านั้นเองนะครับผมเป็นไม้ที่มีหัวนะครับกระถางนี้นะครับ ราคาสี่ร้อย สี่ร้อยกว่าบาทหลายกระถางอยู่นะครับค่อยๆดูไปนะครับผมมาดูกอใหญ่กันก่อนนะครับผมอันนี้ค่อนข้างที่จะต้นใหญ่นะครับผมอันนี้ค่อนข้างที่จะต้นใหญ่ที่สุดในคลิปนั่นก็คือบอนสีพระนครนั่นเองนะครับผม อันนี้ค่อนข้างที่จะ เป็นต้นแม่นะครับผมทำกอช้านะครับผมเนื่องจากเป็นบอนที่แตกกอช้านั่นเองนะครับถ้า ต้นใหญ่ๆแบบนี้ต้องใช้เวลาประมาณปีถึงสองปีเลยนะครับ สำหรับบอนสีพระนครกระถางนี่นะครับมีความสูงประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ เซนเลยทีเดียวนะครับผมทุกท่านนี่ครับสีค่อนข้างที่จะสดและสวยนะครับผมกระถางนี้นะครับผมบางใบของเขานะครับผมอาจจะมีตำหนิบ้างนะครับผมแต่ว่าเป็นธรรมชาติของบอนสีนะครับนี่แต่ว่าจำนวนต้นค่อนข้างที่จะหลายประมาณ เจ็ดแปด ต้นเลยทีเดียวนะครับ นี่ครับประมาณ เจ็ดแปด ต้นรวมทั้งหน่อที่งอกขึ้นมาและเป็นบอนที่มีหัวใหญ่นะครับ สำหรับบอนสีพระนครกระถางนี้นะครับจะขายอยู่ที่ หนึ่งพัน รวมส่งนะครับผมอันนี้ได้ต้นใหญ่ไซส์แม่พันธุ์ไซส์อลังการไปเลี้ยงต่อเลยนะครับ หลังจากพระนครแล้วนะครับผมทุกท่านมาดูบอนตัวนี้นะครับบอนตัวนี้มีชื่อว่าบับเบอร์เรดนะครับผมเป็นบอนที่ใบใหญ่นะครับผมประมาณ สองสาม ฝ่ามือได้นะครับอันนี้ท่านใดที่ชอบไม้พื้นใบใหญ่ๆ นะครับจำนวนต้นก็ค่อนข้างที่จะหลายนะครับสำหรับกระถางนี้นะครับเป็นไซส์ใหญ่ไซส์อลังการจะขายอยู่ที่ห้าร้อยรวมส่งเท่านั้นนะครับเป็นบอนที่เลี้ยงนอกตู้ได้ดีอีกหนึ่งชนิดนะครับ สำหรับกระถางนี้นะครับมีประมาณสิบต้นใหญ่นะครับผมถือว่าคุ้มเนื่องจากเป็นต้น ไซส์ใหญ่ไซส์อลังการนะครับผมทุกท่านนี่ ใบดกๆใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับผมอันนี้เหมาะสำหรับไปตั้งโชว์ได้เลยนะครับ มาชมกันต่อที่บอนสีกระถางนี้นะครับผมเป็นบอนสีฮองเฮานะครับมีลูกผสมผสานระหว่างไอ้บอนสีนาคราชในตัวนะครับผมเนื่องจากเป็นบอนที่เป็นต้นแก่แล้วนะครับผมทุกท่านนี่ต้นนี้ใบดกสวยมากๆเลยนะครับสำหรับบอนสีฮองเฮากระถางนี่นะครับ มี ใบค่อนข้างที่จะดกและก็หลายต้นนะครับ นี่ครับมีประมาณ ห้าหก ต้นนะครับผมทุกท่านมีเป็นกอแบบ มีหน่อแบบธรรมชาตินะครับผมทุกท่านนี่เป็นต้นค่อนข้างที่จะดกนะครับ บอนสีฮองเฮากระถางนี้จะขายอยู่ที่สี่ร้อยรวมส่งเท่านั้นนะครับ นี่ใบดกๆแบบนี้เลยนะครับผม ส่วนอีกหนึ่งกระถางนะครับผมอันนี้ให้ราคาเท่ากันนะครับอันนี้ก็จะขายสี่ร้อยเท่ากันนะครับผม นี่ใบเข้มดีมากๆเลยนะครับสำหรับบอนสีฮองเฮาที่เป็นต้นเกไซส์แม่พันธุ์ราคาแบบบ่แพงมากนักนะครับผมเนาะจำนวนต้นอยู่ที่ สำหรับกระถางนี้นะครับมีหน่องอกเพิ่มข้างๆด้วยนะครับประมาณ ห้าหกต้นนะครับผม มาชมบอนสีใบใหญ่กันบ้างนะครับผมสำหรับกระถางนี้นะครับ อ่าคือบอนสีหนุมานออกศึกนะครับผมท่าน นี่จำนวนต้นของเพิ่นนะครับประมาณ หกเจ็ดต้นนะครับผมทุกท่านต้นใหญ่ๆทั้งนั้นเป็นบอนที่มีหัวนะครับ สำหรับกระถางนี้จะขายอยู่ที่สี่ร้อยห้าสิบรวมส่งนะครับเพราะว่าใบเขาค่อนข้างที่จะใหญ่และก็ล้นฝ่ามือเลยนะครับ มาชมกันต่อที่ไม้ฟอร์มกอที่เป็นใบเรียวๆกันบ้างนะครับผมอย่างเช่นบอนสีกวนอูนะครับผมตัวนี้นะครับผมจะแผลงเป็นง้าวกวนอูเลยนะครับผมสำหรับกระถางนี่นะครับถือว่าเป็นใบที่ ดกกำลังเหมาะนะครับผมสำหรับท่านใดที่ชอบฟอร์มไม่สูงมากนักนะครับผมเนาะจำนวนประมาณสิบต้นนะครับผม สำหรับบอนสีกวนอูกระถางนี้จะขายอยู่ที่สี่ร้อยห้าสิบรวมส่งนะครับผมนี่ได้เป็นต้นกอแน่นๆแบบนี้เลยนะครับ ขอได้รับความขอบคุณจากสวนร้อยแปดอีสานบ้านนานะครับ นี่ครับสำหรับลูกค้าเพิ่นฝากไว้กับมีนะครับผมเดี๋ยวจัดส่งตามนัดนะครับลูกค้าเพิ่นบอก ให้จัดส่งวันไหนก็จะจัดส่งให้ตามที่บอกเลยนะครับผมสามารถที่จะฝากเลี้ยงไว้นะครับผมท่านใดที่ติดธุระอยู่นะครับผม วันนี้ต้องขอบคุณทุกท่านที่มากดไลค์กดแชร์ให้นะครับเจอกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ขอบคุณนะครับ